วันนี้จะมานำเสนอ เรื่องการนำเสนอสื่อผสมด้วยแอนิเมชัน แอนิเมชันหมายถึงกระบวนการที่เฟรม แต่ละเฟรมของภาพยนตร์จะถูกผลิตขึ้นต่างหากจาก กันทีละเฟรม แล้วนำมาร้อยเรียงเข้าด้วยกัน โดยการฉายต่อเนื่องไม่ว่าจะจากวิธีการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิก ถ่ายภาพ รูปวาดหรือ รูปถ่ายแต่ละขณะของหุ่นจำลองที่ค่อยๆขยับเมื่อนำภาพดังนั้นมาฉายด้วยความเร็วตั้งแต่ 16 เฟรมต่อวินาทีขึ้นไป
สามารถแบ่งออกได้ 3 ประเภท 1. การสร้างงานแอนิเมชันแบบดั้งเดิม เป็นกระบวนการที่ใช้สำหรับการสร้างภาพเคลื่อนไหว ภาพยนตร์มากที่สุด 2. การสร้างแอนิเมชันแบบสต็อปโมชั่น เป็นการสร้างหุ่นจำลองขึ้นมา หรือใช้สิ่งของแล้วค่อยๆขยับพร้อมกัน ถ่ายภาพนั้นทีละภาพ 3. การสร้างแอนิเมชันด้วยคอมพิวเตอร์ เป็นกระบวนการสร้างภาพเคลื่อนไหวโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ด้วยการก้าวหน้า ด้านเทคโนโลยีของคอมพิวเตอร์ ในปัจจุบันจึงมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ช่วยให้การทำแอนิเมชัน ง่ายขึ้น ขอบคุณครับ